สวัสดีครับ การบังคับคดีแพ่งจากสำนักกฎหมายสยามรัฐภูมิวันนี้เสนอตอน ทรัพย์ที่ยึดเป็นสินส่วนตัวของคู่สมรสฝ่ายที่ไม่ถูกฟ้อง เจ้าหนี้จะบังคับคดีได้หรือไม่ คำตอบคือกรณีทรัพย์สินที่เจ้าพนักงานบังคับคดียึดนั้น เป็นสินส่วนตัวของคู่สมรสฝ่ายที่มิได้ถูกฟ้อง แม้หนี้ตามคำพิพากษาจะเป็นหนี้ร่วมระหว่างสามีภริยาหรือไม่ก็ตาม เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาก็จะขอให้ยึดมาชำระหนี้ไม่ได้ คู่สมรสฝ่ายที่ไม่ถูกฟ้อง ร้องขอให้ปล่อยทรัพย์ได้ ตามปวิแพ่งมาตรา 323 เทียบฎีกาที่ 1652/2522 และฎีกาที่ 2740/2559 สำหรับตอนนี้จบเพียงเท่านี้ครับ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาท่านใดต้องการบังคับคดี ติดต่อสำนักกฎหมายสยามรัฐภูมิ โทร 0959538387 การรับบังคับคดีของสำนักงานนั้น หากผู้ว่าจ้างหรือเจ้าหนี้ไม่ได้เงิน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณครับ